มันเป็นคนมันก็มีทราย
โอ้ Hello สวัสดีครับกลับมาพบกับผมเชฟว่าคนเดิมเพิ่มเติมคือมายคราฟครับ วันนี้ก็จะมาสอนทำกับดักนะครับ กับดักกับดักกับดัก
แม่งว่า
บ้านี่นะ อืม ทำแบบเนียนๆ นี่ไอสัตว์ไม่ใช่แบบนี้ อีบังกบะ
นี่เลย
อีไม่ทำไมอะ จะได้
แล้วก็
อี
เออเมียงแล้วก็เมียงเหมือนกัน
จะอีอะ
เมียงข้างเออเออ
จะรู้บอกจะได้ เออ อย่างนี้นะครับ
ก็ถ้าแปลงให้บอก
ต้อง
มันมีทางออกอยู่
ต้องหาถ่ายคลิปอยู่นะโอ้ย ช้า ไอสัตว์ มันต้องอย่างนี้ดิเฮีย ไอ้เฮีย อันที่อื่นได้แล้วอันนี้ยังไม่ได้
ยี่ใครได้อ่ะ
ยังไม่ได้นะครับ ไอ้เหี้ยทำอย่างไรอะ แบบนี้ก่อนใช่ไหมทำแบบนี้ก่อนใช่ไหม มันก็จะมีทาง
เออ
เออทำแบบนี้นะครับแล้วคุณก็ได้แล้วไอ้เหี้ยไอ้สัตว์กูออกไม่ได้
ยึดตังบนกัน
ไอ้ปาก โอ้ขี้มันจะเป็นนักแคสเกมเดียว
ถ้าเป็นนักบอก
แหละมันต้องบอกอะกับดักก็ทำได้ทุกอย่างอะกับดักแผ่วมีคนเชื่อก็มี
ห้ากดทอมไหม
ก็ได้อ่ะ
ก็รักเสียห้ากดทอม
ไม่ใช่ไม่ใช่จะอี้มันมีจะไหลกับดักก็ครับ ไม่ต้องห่วงกูพูดไม่ต้องสนใจกูพูดกับเพื่อนกูนะฮะ ไม่ต้องสนใจ เดี๋ยว มันไม่มีบล็อกเดี๋ยวเราต้องเอาแบบนี้ใช่ไหม กูคงจะรู้กูต้องทำแบบนี้ part หน้าผมก็จะมาบอกวิธีขุด หินดาดนะครับ สามารถขุดหินดาดได้นะครับ ขุดได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ไม่ต้องห่วงล้านเปอร์เซ็นต์ channel ของผมก็อยู่ใต้ล่างคลิปไอสัตว์กูไม่ได้ลงใต้ล่าง ดูครับ ยัดเป็ด เฮ้ยช่วยกูหน่อยช่วยกูนี่กูขึ้นยังออกไม่ได้
โอ้ขุด ขุดตั้งหลุมไม่ได้
ไหนดู ดู ดู
โคตรเย็ดเป็ดเลย
อ่ะขุด ขนาดขุด ขุดใช่ไหม
มันก็ออกได้
เราก็ต้องทำแกล้งคนนะคะ ถ้าเราเล่นหลายคนเราก็แกล้งคนแบบถ้าเป็นอมตะก็เอา obsidian มาขุดแบบนี้นะครับ ถ้า เพื่อนเราเอาชีวิตรอดเราก็แกล้งได้ครับ รู้ไหมเอาอะไรอุดไว้ obsidian ไง ดูครับ ไอ้ เหี้ยเย็ดเป็ด ออก ก็ออกได้อยู่ดีไงเราต้องทำแบบนี้ทำแบบเนียนๆแตบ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  แตบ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  แตบแตบนี่แตบแตบนี่ ให้เพื่อนเรานี่งงครับ นี่คืออะไรวะเย็ดเป็ด ไอ้เหี้ยมันก็มีทางนี้อยู่นี่ สมมติว่านี่เป็น obsidian นะครับ obsidian วะเอาเป็นหินดาดนะครับ โยนมาเว้ยหินดาดจะเป็นไอ้เหี้ย เผื่อมันมีของอยู่แถวนี้ แอบเพื่อนสงสัยว่ามีของอยู่ตรงไหนวะ เผื่อว่ามีของที่เราจำเป็น ป้าแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ
ก็จะมาสร้างเมือง
แล้วก็ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์เย็ดเป็ดเย็ดเป็ดกูออกไม่ได้ เฮ้ยกูออกได้แล้ว อ้าวแล้วกูจะออกอย่างไร นี่บินออกดิ เห็นไหมครับ ลาไปก่อนนะเจ้า บ๊ายบาย